สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษครับ รายการออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทางคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ วันนี้ผมมานะเติมใจ อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รับหน้าที่ดำเนินรายการครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้ครับ มีชื่อว่าภารกิจอวกาศกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษน่ารู้ครับ หรือชื่อในภาษาอังกฤษ Space Travel and English Today สำหรับการเดินทางจากอวกาศสู่โลกครับ หรือว่า From Space to Earth ครับ เชื่อว่าครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ครับ คุณผู้ฟังหลายๆท่านอาจจะได้ยินข่าวครับ เกี่ยวกับภารกิจอวกาศอันน่าสนใจในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้ครับ นั่นก็คือข่าวการเดินทางกลับมาจากอวกาศมาสู่โลกมนุษย์อีกครั้งหนึ่งครับ ของสองนักบินอวกาศขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติครับ หรือว่าองค์การ นาซา ครับ เหตุการณ์นี้ครับมีความน่าสนใจมากๆเลยครับ นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของภารกิจหรือว่า mission นี้ครับ ก็คือนักบินอวกาศทั้งสองคนนี้ครับ ได้ไปปฏิบัติภารกิจอวกาศครับ ซึ่งเดิมนั้นครับมีกำหนดการปฏิบัติภารกิจเพียง แปด วันเท่านั้นครับ แต่ว่าด้วยเหตุขัดข้องทางเทคนิคบางอย่างครับ ทำให้เขาทั้งสองต้องติดอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติ อยู่ในห้วงอวกาศนานถึง เก้า เดือนครับ พูดง่ายๆเลยครับว่าจากภารกิจ แปด วันครับ ยาวนานถึง เก้า เดือนครับ แล้วก็เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานี้เองครับ ในที่สุดครับ นักบินอวกาศทั้งสองคนที่ว่านี้ครับ ก็ได้เดินทางกลับสู่โลกอย่างปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษในวันนี้ครับ จะขอนำเสนอเกี่ยวกับปฏิบัติภารกิจอวกาศที่ว่านี้ครับ รวมไปถึงการเดินทางกลับจากอวกาศสู่โลกมนุษย์ แล้วก็คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่น่าสนใจหลายๆคำเลยครับ เกี่ยวกับการเดินทางอวกาศ การเดินทางสู่อวกาศครับ หรือภาษาอังกฤษคือ journey to space คำว่า journey แปลว่าการเดินทางครับ space แปลว่าอวกาศครับ จุดเริ่มต้นของการเดินทางอันน่าตื่นตาตื่นใจในอวกาศในครั้งนี้ครับ ที่ตั้งต้นกำหนดมีระยะเวลาเพียง แปด วันเท่านั้นครับ แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นยาวนานถึง เก้า เดือนโดยไม่คาดคิดนั้น เริ่มต้นในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เมื่อปีที่แล้วนี่เองครับ มิถุนายน โดยสองนักบินอวกาศชาวอเมริกันครับ มีผู้ชายคนหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งครับ ผู้ชายมีชื่อว่า Barry Butch Wilmore อาจจะขอเรียกสั้นๆว่าคุณบุชครับ อายุ หกสิบสอง ปีครับ และผู้หญิงครับมีชื่อว่าสุนิตาซันนี่วิลเลียมส์ หรือชื่อภาษาอังกฤษนะครับ สุนิตาซุนนี่ วิลเลียมส์ อายุ ห้าสิบเก้า ปีครับ ขอเรียกสั้นๆว่าคุณซันนี่ครับ คุณบุชแล้วก็คุณซันนี่ครับ ได้เดินทางไปปฏิบัติภารกิจอวกาศที่สถานีอวกาศนานาชาติครับ หรือว่าชื่อในภาษาอังกฤษครับ ตัวย่อก็คือ ไอ เอส เอส ครับ ซึ่ง ไอ เอส เอส หรือว่าสถานีอวกาศนานาชาตินี้ครับ มาจากชื่อภาษาอังกฤษเต็มๆว่า International Space Station International Space Station ก็คือสถานีอวกาศนานาชาติครับ โดยนักบินอวกาศทั้งสองคนนี้ครับ ได้เข้าร่วมโครงการทดสอบการบินของยานอวกาศที่มีชื่อว่า Starliner หรือว่า Starliner Spacecraft ครับ ซึ่งเป็นการทดสอบการบินครั้งแรกที่มีนักบินอวกาศจริงๆ นั่นก็คือมีคนขับนั่งไปกับยานอวกาศด้วย ไม่ใช่มีเพียงแค่ควบคุมโดยระบบอัตโนมัติเท่านั้นครับ โดยยานอวกาศของ Starliner ที่ว่านี้ครับ ได้รับการพัฒนาโดยบริษัทด้านอวกาศที่มีชื่อว่า Boeing ครับ แต่ปรากฏว่าครับ ขณะที่พวกเขาทั้งสองครับ กำลังเดินทางไปยังสถานีอวกาศนานาชาติอยู่นั้นครับ แคปซูลอวกาศครับ หรือว่ายานอวกาศที่เขาเดินทางไปด้วยนะครับ เขาเรียกว่าแคปซูลครับ ได้ประสบเหตุขัดข้องทางเทคนิคบางอย่างครับ จึงอาจเป็นการเสี่ยงเกินไป หากว่าเขาทั้งสองจะเดินทางกลับด้วยแคปซูลเดิมที่ว่านี้ครับ หลังจากที่แคปซูล Starliner ครับ ได้ไปส่งนักบินอวกาศ ถึงสถานีอวกาศนานาชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นครับ แต่ว่าก็เผชิญกับปัญหาเทคนิคบางประการครับ แต่ว่า Starliner ครับ ก็ได้เดินทางกลับสู่โลกอย่างปลอดภัย ในช่วงต้นเดือนกันยายนปีที่ผ่านมานี้ครับ แต่ว่าครับเดินทางกลับโดยไม่มีนักบินอวกาศทั้งสองกลับมาด้วยครับ นั่นหมายความว่านักบินอวกาศทั้งสองคนนั้น นั่นก็คือคุณบุชแล้วก็คุณซันนี่ครับ จะต้องรอยานอวกาศลำใหม่ ที่จะเดินทางไปยังสถานีอวกาศในรอบต่อไปครับ แล้วก็พวกเขาจึงจะได้เดินทางกลับมาสู่โลกในช่วงนั้นแทนครับ คราวนี้ครับหลังจากที่ทั้งสองคนนั้นติดอยู่ในสถานีอวกาศยาวนานถึง เก้า เดือนครับ คุณบุชแล้วก็คุณซันนี่ครับ ก็ได้เดินทางกลับสู่โลกอีกครั้งหนึ่งครับ โดยแคปซูลอวกาศของบริษัท SpaceX ครับ โดยได้พาทั้งสองคนนี้ครับ กลับเข้าสู่บรรยากาศของโลก หรือที่เรียกว่า re-entry ก่อนจะลงจอดอย่างนิ่มนวลบนพื้นผิวมหาสมุทรนอกชายฝั่งรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาครับ การเดินทางกลับจากสถานีอวกาศสู่โลกในครั้งนี้ครับ ใช้เวลาถึง สิบเจ็ด ชั่วโมงเลยนะครับ ในช่วงเดือนวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานี้ครับ ตามเวลาของท้องถิ่นครับ สำหรับภารกิจครับ หรือว่า Inside the Mission ครับ ถามว่านักบินอวกาศครับ โดยเฉพาะคุณบุชและคุณซันนี่ครับ มีภารกิจอะไรในครั้งนี้ครับ แล้วก็จากเดิมที่ว่าเพียง แปด วันเท่านั้น กลายเป็น เก้า เดือนนี้ พวกเขาทั้งสองทำอะไรบ้างที่สถานีอวกาศครับ จุดตั้งต้นของโครงการที่ว่านี้ครับภารกิจที่ว่านี้ก็คือคุณบุชกับคุณซันนี่ครับจะต้องเดินทางไปยังสถานีอวกาศครับโดยภารกิจของเขาก็คือเป็นการทดสอบการบินครั้งแรกที่มีนักบินอวกาศโดยยานอวกาศที่มีชื่อว่า Starliner ของบริษัท Boeing ครับตัวนี้ก็คือเป็นภารกิจครับว่าจากเดิมที่เดินทางไปอวกาศโดยที่ไม่มีมนุษย์ไปด้วยกับ Starliner ครับก็จะมีมนุษย์เดินทางไปด้วยซึ่งในที่นี้ก็คือคุณบุชแล้วก็คุณซันนี่ครับแต่ปรากฏว่าครับเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคบางประการอย่างที่คุณฟังได้ทราบนะครับกับยานอวกาศ Starliner Capsule นั้นก็เลยทำให้นักบินอวกาศทั้งสองครับไม่สามารถเดินทางกลับโลกได้ทันทีครับจนต้องยืดเวลาจากภารกิจแปดวันไปยาวนานถึงเก้าเดือนเลยครับซึ่งระหว่างเก้าเดือนที่ว่านี้เองครับทั้งคุณบุชแล้วก็คุณซันนี่ครับก็ได้ทำงานร่วมกับลูกเรือที่ประจำที่สถานีอวกาศนานาชาตินั้นครับแล้วก็ได้เข้าร่วมการทดลองทางวิทยาศาสตร์ต่างๆมากมายครับอีกทั้งก็ยังช่วยดูแลงานด้านบำรุงรักษาการซ่อมแซม อวยานอวกาศไปด้วยแล้วก็สถานีอวกาศไปด้วยนะครับรวมไปถึงการออกไปปฏิบัติภารกิจนอกสถานีอวกาศด้วยเช่นเดียวกันครับ ทั้งนี้ครับคุณซันนี่ก็คือผู้หญิงนะครับนักบินอวกาศหญิงที่ชื่อซันนี่ครับได้ทำลายสถิติโลกสำหรับเวลารวมในการปฏิบัติภารกิจนอกยานอวกาศครับหรือที่ชื่อในภาษาอังกฤษเรียกว่า Space Walk Space Walk ครับก็คือการปฏิบัติภารกิจนอกยานอวกาศครับมากที่สุดโดยนักบินอวกาศหญิงครับโดยระหว่างการปฏิบัติภารกิจนอกยานอวกาศที่ยาวนานถึงห้าชั่วโมงยี่สิบหกนาทีนี้ครับโดยที่เขามีเวลารวมในการ Space Walk หรือว่าปฏิบัติภารกิจนอกยานอวกาศนี้นะครับคุณซันนี่ได้ทำลายสถิติเดิมแล้วก็สร้างสถิติใหม่ขึ้นมาครับสำหรับเวลารวมในการปฏิบัติภารกิจนอกยานอวกาศโดยนักบินอวกาศหญิงครับโดยเวลารวมทั้งหมดของคุณซันนี่ครับที่ใช้ในการ Space Walk ก็คือหกสิบสองชั่วโมงหกนาทีครับ และแล้วการเดินทางครับก็มาถึงจุดสิ้นสุดของการเดินทางครับนั่นก็คือช่วงเวลาของการเดินทางกลับจากอวกาศครับหรือภาษาอังกฤษก็คือ Return from Space หลังจากแคปซูล Dragon ของบริษัท SpaceX ครับได้นำนักบินอวกาศทั้งสองคนพร้อมด้วย Nick Hague นักบินอวกาศนานาชาติและอเล็กซานเดอร์โกบูนอฟนักบินอวกาศรัสเซียครับทั้งสี่คนนี้ก็ได้เดินทางกลับจากสถานีอวกาศนานาชาติเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกอีกครั้งครับก่อนที่จะลงจอดอย่างนิ่มนวลอย่างปลอดภัยบนพื้นผิวน้ำมหาสมุทรนอกชายฝั่งรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาในช่วงเช้าวันอังคารที่สิบแปดมีนาคมตามเวลาท้องถิ่นครับ หลังจากนั้นครับก็จะเป็นขั้นตอนในเรื่องของการเข้ารับการตรวจสุขภาพครับ เพราะว่านักบินอวกาศครับ โดยทั่วไปเวลาที่ไปปฏิบัติภารกิจในอวกาศ หรือว่าที่สถานีอวกาศครับ ร่างกายจะต้องมีการปรับตัวเข้ากับแรงโน้มถ่วงที่น้อยมากๆ หรืออาจจะเรียกว่าเกือบไร้แรงโน้มถ่วงเลยก็ว่าได้ครับ ร่างกายจะต้องมีการปรับตัวหลายๆด้าน รวมถึงอาหารการกินระบบขับถ่าย การไหลเวียนเลือดต่างๆครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ทั้งสองคนนี้ไปอยู่เป็นระยะเวลายาวนานมากๆถึง เก้า เดือนครับ ซึ่งตรงนี้ครับพอกลับมาถึงโลกแล้วนะครับ ก็จะต้องได้รับการฟื้นฟูสภาพร่างกาย ได้รับการบำบัด ได้รับการตรวจเช็คอย่างละเอียดต่างๆ ก่อนที่ทีมแพทย์ครับจะอนุญาตให้กลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวได้ครับ คุณผู้ฟังบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าจุดประสงค์หลักของสถานีอวกาศนานาชาตินั้นคืออะไรครับ หรือว่า what is the ไอ เอส เอส for ว่าเอ๊ะนักบินอวกาศหรือว่า NASA หรือว่าประเทศต่างๆนี้เขาไปสถานีอวกาศทำอะไรกันบ้างนะครับ จริงๆแล้วก็มีหลากหลายจุดประสงค์มากๆเลยครับ หนึ่งในนั้นก็คือการทดลองทางวิทยาศาสตร์ครับ หรือว่า scientific experiments อย่างเช่นครับ การศึกษาเกี่ยวกับผลกระทบของสภาวะไร้น้ำหนักต่อร่างกายมนุษย์ครับ สภาวะไร้น้ำหนักหรือว่าแรงโน้มถ่วงโน้มถ่วงต่ำมากๆนี้ครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า microgravity เขาก็จะศึกษาครับว่าถ้ามนุษย์ไปอยู่ในอวกาศเป็นระยะเวลาหนึ่งนี้ จะส่งผลกระทบต่อระบบของร่างกายอย่างไรครับ ในที่นี้ครับก็อาจจะรวมไปถึงการศึกษาพฤติกรรมของเซลล์ แบคทีเรีย พืช แล้วก็วัสดุในสภาวะไร้น้ำหนักที่ว่านี้ด้วยครับว่าหากในอนาคตครับถ้ามนุษย์อาจจะต้องเดินทางในอวกาศ เดินทางไปยังดวงดาวต่างๆ หรือแม้แต่ไปตั้งรกรากอยู่ที่ดวงดาวต่างๆนั้นครับ มนุษย์จะต้องปรับตัวอย่างไรบ้าง เพื่อเตรียมความพร้อมในอนาคตต่อไปครับ จุดประสงค์ที่สองครับ จุดประสงค์หลักๆอันที่สองในการของการไปที่สถานีอวกาศนานาชาติครับ นั่นก็คือการศึกษาเกี่ยวกับผลกระทบของอวกาศต่อมนุษย์ครับ หรือว่าในภาษาอังกฤษก็คือ research how space affects the human body คำว่า space ก็แปลว่าอวกาศนะครับ affects ก็แปลว่าส่งผลต่อ human body ก็คือร่างกายมนุษย์ครับ ในที่นี้ครับก็เช่นเดียวกันครับว่าการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ หรือว่าทางเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ก็เป็นการเตรียมความพร้อม หรือว่าเตรียมตัวสำหรับภารกิจอวกาศระยะยาวในอนาคตครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ การเดินทางไปยังดาวอังคารครับ ตรงนี้ก็ต้องมีการศึกษากันก่อนครับว่าสภาวะไร้น้ำหนักที่ว่านี้จะส่งผลต่อมนุษย์อย่างไรบ้าง ถ้าเกิดว่าเดินทางระยะไกลขึ้น จะส่งผลต่อมนุษย์อย่างไรบ้าง หรือว่าถ้าอยู่ในอวกาศเป็นระยะเวลานานๆ จะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายอย่างไรบ้างครับ จุดประสงค์ข้อที่สามครับของสถานีอวกาศนานาชาติครับ นั่นก็คือการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆครับ หรือว่า technology development ยกตัวอย่างเช่นครับ ระบบกรองอากาศน้ำแล้วก็การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับ เช่นเดียวกันครับ เพื่อการอนาคตครับ การเดินทางหรือว่าการทดลอง หรือว่าอาจจะเป็นการตั้งรกรากในดินแดนที่นอกเหนือจากโลกมนุษย์ก็เป็นไปได้ครับ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งครับของจุดประสงค์หลักสถานีอวกาศนานาชาติครับ นั่นก็คือการทดลองปลูกพืชในอวกาศครับ หรือว่า Space Agriculture ยกตัวอย่างครับ เช่น ศึกษาการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดินครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆครับ ต่อแนวทางหาเลี้ยงชีพนักบินอวกาศในอนาคตครับ ไม่ว่าจะสำหรับในปัจจุบันนี้ที่กำลังปฏิบัติภารกิจในอวกาศ หรือว่าในอนาคตหากมีการต้องเดินทางไปยังดินแดนที่อยู่ห่างไกลออกไปนอกเหนือจากโลกมนุษย์ครับ สำหรับที่ ไอ เอส เอส หรือว่าสถานีอวกาศนานาชาตินี้ครับ ก็จะมีนักบินมีเจ้าหน้าที่ที่ประจำปฏิบัติการภารกิจอยู่ตลอดเวลาครับ โดยจะมีลูกเรือที่อยู่ประจำครับประมาณ หกถึงเจ็ด คนครับ นับตั้งแต่ที่เริ่มก่อตั้งในปีคศสองพัน ครับ แล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนลูกเรือขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของภารกิจเช่นเดียวกันครับ ยกตัวอย่างเช่น ภารกิจในการบำรุงรักษาซ่อมแซมสถานีอวกาศ ก็อาจจะต้องส่งอีกทีมหนึ่งไปหรือว่าภารกิจเกี่ยวกับการทดลองการปฏิบัติภารกิจนอกยานอวกาศต่างๆครับ ก็จะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนลูกเรือหรือว่าผู้ปฏิบัติภารกิจอยู่ตลอดเวลาครับในช่วงนี้สำหรับคำศัพท์ภาษาอังกฤษครับเกี่ยวกับภารกิจอวกาศครับหรือว่า Space Mission Vocabulary เมื่อครู่นี้ครับคุณผู้ฟังก็จะได้ยินคำที่พูดถึงบ่อยๆครับอย่างเช่นคำว่าอวกาศหรือว่านักบินอวกาศใช่ไหมครับขอเริ่มคำแรกกันก่อนเลยครับกับคำที่พูดบ่อยที่สุดเลยครับก็คือคำว่านักบินอวกาศหรือว่ามนุษย์อวกาศครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า astronaut astronaut คำนี้ครับแปลว่านักบินอวกาศหรือว่ามนุษย์อวกาศครับมีที่มาจากคำศัพท์ภาษากรีกสองคำครับคำแรกก็คือคำว่า astro แปลว่าดวงดาวและอีกคำก็คือคำว่า naut แปลว่ากะลาสีหรือว่าลูกเรือครับซึ่งในภาษาอังกฤษนี้คำว่า astronaut ครับพอแปลมาเป็นภาษาไทยว่านักบินอวกาศซึ่งจริงๆแล้วครับคนที่เป็น astronaut อาจจะไม่ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นนักบินหมายถึงว่าต้องไปควบคุมการเดินทางก็ได้ครับแต่ว่าเขาอาจจะเป็นมนุษย์อวกาศก็คือเขาออกไปแล้วก็ปฏิบัติภารกิจในอวกาศแบบนี้ครับก็หมายรวมถึงทั้งนักบินอวกาศแล้วก็มนุษย์อวกาศด้วยครับอีกคำหนึ่งครับที่ได้กล่าวถึงหลายๆครั้งมากๆเลยครับในวันนี้ก็คือคำว่าอวกาศใช่ไหมครับคำว่าอวกาศนี้ภาษาอังกฤษใช้คำว่า space space คือสะกดเหมือนกันกับคำว่า space ที่แปลว่าที่ว่างครับแต่ว่าในที่นี้ครับ space แปลว่าอวกาศหรือว่าบางท่านอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า outer space ก็แปลว่าอวกาศเช่นเดียวกันครับคราวนี้ครับพอคุณผู้ฟังทราบคำว่าอวกาศแปลว่าใช้คำว่า space ในภาษาอังกฤษใช่ไหมครับคำว่า space สามารถนำเอาไปผสมกับคำอื่นๆแล้วก็กลายเป็นคำอื่นๆได้ด้วยครับยกตัวอย่างครับเช่นคำว่า spacecraft spacecraft ก็แปลว่ายานอวกาศครับหรือว่าพาหนะที่ใช้ในการเดินทางในอวกาศหรือว่าไปยังอวกาศครับ spacecraft คำต่อมาครับคำว่า space space flight space flight แปลว่าการบินอวกาศครับคำว่า space แปลว่าอวกาศใช่ไหมฮะคำว่า flight แปลว่าการเที่ยวบินหรือว่าการบินก็ได้ครับ มารวมกัน space flight ก็แปลว่าการบินในอวกาศ แล้วก็อีกคำหนึ่งครับที่ได้พูดถึงแล้วในข่าวนี้ครับคำว่า splash down splash down แปลว่าการลงจอดบนพื้นน้ำครับ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคนี้ครับ SpaceX took the astronauts to a gentle splashdown in the ocean. SpaceX พานักบินอวกาศลงจอดสู่พื้นผิวมหาสมุทรอย่างนุ่มนวลครับ คำต่อมาครับคำว่า exploration แปลว่าการสำรวจครับ exploration การสำรวจ แล้วก็มาถึงคำสุดท้ายครับคำนี้คำว่า space walk space walk ถ้าแปลตรงตัวครับ space แปลว่าอวกาศ walk แปลว่าเดิน แปลว่าการเดินก็ได้ครับแต่ทีนี้เป็น noun ก็ได้เป็น verb ก็ได้นะครับ space walk ถ้าแปลตรงตัวแปลว่าการเดินในอวกาศครับ หรืออาจจะแปลแบบกว้างๆขึ้นกว่านี้ก็ได้ครับว่าการปฏิบัติภารกิจนอกยานอวกาศครับ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคแล้วก็จากข่าวนี้ครับ Suni spent a record sixty-two hours and nine minutes doing spacewalks during nine trips outside the I S S. Sunny ใช้เวลาปฏิบัติภารกิจนอกยานอวกาศรวมทั้งหมด หกสิบสอง ชั่วโมง เก้า นาที จากทั้งหมด เก้า ครั้งนอกสถานีอวกาศนานาชาติครับ ซึ่งคำนี้ก็เป็นคำที่ได้กล่าวถึงบ่อยๆ ในข่าวนี้ครับ ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวการเดินทางที่น่าทึ่ง น่าตื่นตาตื่นใจของนักบินอวกาศทั้งสองคนครับ คุณบุชแล้วก็คุณซันนี่ครับ จากภารกิจที่ควรจะใช้เวลาเพียง แปด วัน กลับกลายเป็นการผจญภัยที่น่าตื่นตาตื่นใจที่ยาวนานถึง เก้า เดือน บนสถานีอวกาศนานาชาติ พวกเขาไม่เพียงแค่เผชิญกับความท้าทายทางเทคนิคเท่านั้นครับ แต่ว่ายังได้มีส่วนร่วมสำคัญในการปฏิบัติภารกิจ เพื่อพัฒนาความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี แล้วก็สุขภาพของมวลมนุษยชาติต่อไปในอนาคตด้วยครับ เรื่องนี้ครับไม่ใช่แค่ข่าวน่าตื่นเต้นจาก นาซา เท่านั้นครับ แต่ยังถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ ที่เราจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางในอวกาศ แล้วก็เปิดโลกกว้างให้กับคนฟังทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันครับ ใครจะรู้ครับว่าในอนาคตคนไทยอาจจะมีนักบินอวกาศที่เดินทางไปปฏิบัติภารกิจแบบนี้บ้างก็เป็นได้ครับ ขอขอบคุณคุณฟังทุกท่านครับที่ติดตามรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษมาถึงช่วงเวลานี้ครับ วันนี้ครับผมมานะเติมใจขอลาคุณฟังทุกท่านไปก่อนครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ